เนื่องจาก มีเด็กนะฮะนักเรียนเนี่ย inbox มาหาครูเป็นจำนวนมากเลยนะฮะสอบถามเกี่ยวกับคอร์สนะฮะExclusive at home นะก็คือเป็น English for Entrance นั่นเองนะฮะ ก็คอร์สนี้เนี่ยถือว่าเป็นคอร์สที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะก็ จะเรียกได้ว่าเป็นคอร์ส signature ของครูเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยนักเรียนนะฮะสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะไม่ว่านักเรียนเนี่ยจะอยู่เหนือนะฮะเชียงใหม่เนาะปัตตานีหรือว่าหนองคายนะทุกคนสามารถที่จะ สมัครเรียนคอร์สนี้ได้ทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยครูก็จะมาพูดถึงนะฮะเกี่ยวกับวิธีการสมัครเรียนนั่นเองเพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะฮะแล้วก็ inbox มาถามเยอะครูก็เลยตัดสินใจที่จะ ทำคลิปนี้ออกมานะฮะก็ขั้นตอนที่1นะนักเรียนเนี่ยจะต้อง inbox นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจเรียนนะฮะคอร์ส online นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่แอดมินเนี่ยหรือว่าบางทีอาจจะเป็นตัวครูเองเนี่ยนะฮะตอบคำถามใน inbox นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะ นักเรียนก็สามารถ ที่จะ โอนเงินได้เลยนะซึ่งวิธีการโอนเงินเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะไปโอนที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นATM นะหรืออาจจะเป็นทาง โทรศัพท์มือถือนะก็นักเรียนนะก็ถ่ายรูปสลิปนะครับแล้วก็ส่งมาทาง inbox แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีของโทรศัพท์มือถือนักเรียนก็แคปหน้าจอมานะฮะแล้วก็ส่งมาที่ inbox แล้วก็พิมพ์ว่าแจ้งการโอนเงินนะฮะหลังจากนั้นนะฮะพี่แอดมินเนี่ยเขาก็จะเช็คนะฮะ บัญชีต่างๆ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยนะทางสถาบันก็จะส่งนะฮะหนังสือเรียนนะฮะเป็น course book เนี่ยนะฮะให้ทาง EMS นะฮะซึ่งนักเรียนไม่ต้องปริ้นเองนะทางสถาบันจะส่งหนังสือเรียนรูปเล่มสวยงามให้นักเรียนเลยนะ พร้อมกับ password แล้วก็username ที่นักเรียนจะต้องใช้ล็อกอินในเว็บไซต์เพื่อเข้าเรียนนะฮะก็แค่นั้นเองนะเกี่ยวกับวิธีการเรียน สำหรับวันนี้นะฮะครูมี โปรโมชั่นนะให้พวกเราทุกคนนะก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ติดตามแฟนเพจครูมานะครูก็เลยอยากจะให้สิทธิพิเศษตรงนี้นะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคอร์สตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่ราคา 3,000 บาทนะ30 กว่าชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ว่า ครูจะให้โปรโมชั่นพวกเรานะก็จะเหลือเพียงแค่ 2,300 แค่นั้นเอง แต่ว่ามันจะมีเวลาจำกัดนิดนึงนะ แต่ครูไม่แน่ใจว่ามันจะหมดเขตวันไหนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะ ไปกลับไปเช็คนะครับ แล้วครูจะแปะไว้ที่ด้านบนของคลิปแล้วกันว่าจะต้องสมัครภายในวันไหนนะครับ โอเค ก็หลาย ๆ คนฟังดูแล้วนะ ก็อยากจะเรียนใจจะขาดละนะ อยากได้GAT Eng นะฮะ100 up นะ O-NET Eng 70 up นะ ก็สามารถที่จะ inbox มาได้เลยเดี๋ยวนี้นะฮะ แล้วเรามาเจอกัน